มาสรุปเรื่องวัฒนธรรมกาแฟในออสเตรเลียกันครับ แล้วก็มาดูกันว่าทำไมกาแฟแก้วโปรดของเรา มันถึงแพงขึ้นเรื่อยๆ คือเรื่องของเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ คนออสซี่เนี่ยเขาคลั่งกาแฟกันมาก แล้วตอนนี้ก็มีหลายปัจจัยเลยที่ทำให้ราคามันพุ่งสูงขึ้น อย่างแรกเลยนะ วัฒนธรรมกาแฟของเขานี่จริงจังสุดๆ ครับ คุณรู้ไหมว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของคนออสซี่ดื่มกาแฟทุกวัน เขาไม่ได้มองว่าเป็นแค่เครื่องดื่มนะ แต่มันคือศิลปะ เขาเรียกกันว่าวัฒนธรรมคลื่นลูกที่สามอะครับ คือจะใส่ใจทุกอย่างเหมือนไวน์ดีๆ เลย ตั้งแต่แหล่งที่มาไปจนถึงรสชาติเฉพาะตัว ถึงขั้นมีบาริสต้าแชมป์โลกอย่างแจ็คซิมสันเป็นเครื่องการันตีเลยว่ามาตรฐานเขาสูงจริง ประเด็นที่ สอง อันนี้กระทบกระเป๋าตังค์เราโดยตรงเลย ก็คือเรื่องราคาครับ เชื่อไหมครับว่าตั้งแต่ก่อนโควิดเนี่ย ราคาเฉลี่ยมันพุ่งขึ้นมาถึง สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ มันเป็นเหมือนพายุที่สมบูรณ์แบบเลยครับ คือมีทั้งปัญหาเรื่อง supply chain ต้นทุนในประเทศที่สูงขึ้น แถมค่าเงินก็อ่อนตัวอีก ตอนนี้กาแฟ Flat White แก้วเดียวในซิดนีย์อาจจะปาเข้าไป หกจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ออสเตรเลียแล้ว และสุดท้าย ปัจจัยใหม่ที่มาแรงมากๆ ก็คือเรื่องความยั่งยืนครับ คือคนยุคใหม่เขาไม่ได้อยากได้แค่กาแฟอร่อยๆ แล้ว เขาอยากรู้ด้วยว่ากาแฟมาจากไหน เป็นธรรมหรือเปล่า packaging ดีต่อโลกไหม ซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดนี้มันก็บวกเข้าไปในต้นทุนกาแฟอีกทีนึง สรุปง่ายๆก็คือ วัฒนธรรมกาแฟที่แข็งแกร่งของออสเตรเลียกำลังเจอบททดสอบครั้งใหญ่ จากราคาที่พุ่งสูงขึ้น ทั้งจากปัจจัยระดับโลกและเทรนด์ของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปนั่นเองครับ